ครับ ผมน้องพอดนะครับ วันนี้ผมจะร้องเพลงเยอรมันให้ฟัง ชื่อว่า Hänsel und Gretel กันนะครับ เดี๋ยวตอนที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะครับคำแรกคือคำว่า Bruder แปลว่าพี่ชายคำที่สอง Dach แปลว่าหลังคาคำที่สาม Lecker แปลว่าอร่อยคำที่สี่ Plötzlich แปลว่า ทันใดนั้นเองคำที่ห้า Hungrig แปลว่า หิว เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังนะครับ Hänsel war hungrig, sie biss ein Stück vom Dach. Und auch die Gretel, die maß dem Bruder nach. Es schmeckte gar so lecker, sie aßen immer mehr. Plötzlich da knackt es und sehr erschrocken sehr. ขอบคุณครับ